ภาษาอีสานนี่มันฟังแล้วมันกินใจเด้ ฟังแล้วมันลึกลงไปในหัวใจมัน ภาษากลางก็ เย็นมาก เย็นจังเลย มัน แต่ภาษาอีสาน เย็นจ่อยๆ โอ้ย มัน <laughs> ว่าธรรมะเย็นจ่อยๆ นี่ เย็นลงไปในจิตในใจอีหลี เย็นเยาว่าเย็นจ่อยๆ <laughs> ภาษาอีสานนี่มันเห็นเป็นตัวเป็นตนยามเว้า เห็นบ่ตะกี้เขาโฆษณา โฆษณาถ่านไฟฉายกากบเนาะ ผู้ใดจำได้อยู่บ่ ให้ชอบตีกบ ร้องอบอบ สว่างจ้า ส่องขึ้นฟ้าเห็นฮูจึงปึ้ง <laughs> ความสว่างของถ่านไฟฉายกากบ ส่องลงสร้างเห็นฮูจึงปิ๊ง โอ้ มันเลิกส่ำใดฮูจึงปิ๊งเนาะ เนาะ ภาษาอีสานนี่บ่ธรรมดา ถ้าขึ้นไปทางแถวสกลอุดร เขาก็ว่าเมืองอุบลเว้าม่วนเด้ <laughs> อุบลเขาเจ้าเว้าม่วนนั่นนะ เฮาผันว่าทางอุดรสกลเขาเว้าม่วนนั่นนะ ทางพุ้นเขาผันว่าเมืองอุบลเว้าม่วน เมืองอุบล โอ้ ไล่ยกเด้ แต่ว่าอยู่เมืองอุบลเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นจังหวัดใหญ่เนาะ <coughs> บ่คิดว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยชายแดนเด้ <laughs> เมืองอุบล ตะเข็บชายแดน ติดทั้งเมืองลาว ติดทั้งเขมร อากาศแบบนี้มันดี ดีกว่าอากาศร้อนอบอ้าวนะ น้ำก็บ่เปลือง ย่างไปหันมานี่ก็สบาย บ่มีปัญหาอิหยังสบาย ย่าง นั่งปฏิบัติภาวนาก็นั่งได้โดนเด้อ แต่อากาศเย็นๆ บ่ค่อยปวดกระดูกกระเดี่ยวง่ายนะ นั่งภาวนา พิจารณาไป มาวัดก็อยากให้มันเป็นตัวเปล่าเด้อ ให้มันได้ข้ออรรถข้อธรรมใส่ใจเมือนำเด้ บ่แม่นเว้าแล้วผ่านเลยไปซื่อๆ บ่เอาไปคิดนะ มาได้ยินได้ฟังข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็ละแนวที่มันบ่ดีออกโลดแหล้ว เซา อันใดมันก็บ่ง่ายอยู่ดอก เนาะ แม่ใหญ่ตึงเนาะ คันเว้าพื้นกันเป็นหยังมันจั่งเซายากเซาใหญ่เนาะ ทำเป็นหยังจั่งจะฮู้เรื่องผู้นั้นอยู่ฮู้เรื่องผู้นี้ อยากเอามาเว้าสู่ฟัง ถ้าได้เว้าก็เป็นมันๆ ก็แล้วได้ว่า เดี๋ยวผู้นั้นเอาเรื่องนี้มาเว้า เดี๋ยวผู้นี้เอาเรื่องนั้นมาเว้า เราบ่ฮู้เป้าหมายของมันเด้ ว่าเราฟังธรรมะเอาไว้เพื่ออิหยัง เข้าวัดเพื่ออิหยังนั่นนะ เฮ็ดอยู่คือเก่า ถ้าฟังธรรมเข้าใจแล้วก็ต้องเลิกม่วนนี่แหล้ว เลิกบ่ได้ก็ค่อยลดละไปเรื่อยๆ ไปอดทนเอา การพนันก็ค่อยหยับออก หยับออกนะ สุรายาเมาก็ค่อย บางหมู่บ้านนี่ โอ้ย ผู้หญิงกินเหล้าเก่งกว่าผู้ชายอีก มีการมีงาน มีหมอลำมาเฉลิมฉลองงาน ผัวเฝ้าลูกอยู่เฮือนบ่กล้าไปเบิ่งหมอลำ อยากอายคน เมียฟ้อนกำคอสิงคอเสืออยู่หน้าฮ้านพู้น หอมแก้มพระเอกหมอลำ จับมือพระเอกหมอลำอยู่พู้น ผัวอยากอายหลายบ่กล้าไปเบิ่งหมอลำแล้ว อยากอายคนนั่นน่ะ จั่งซั้นก็มีเลย สมัยเป็นฆราวาส ไปเฮ็ดงานนำเพิ่น งานเป็นกรรมกร งานก่อสร้าง พู้นอยู่บ้านสากำแพงใหญ่ แม่ญิงแม่ย่าบ้านนั้นกินเหล้าเก่งคัก แพงเหล้าให้นี่เคี้ยวหมากอยู่นี่ เอาขัดต่อ ซิดเหล้าในแก้วปั๊บใส่ปากบ่ได้ บ่เหี่ยบ่เฟียดได้ บ่เอาแก้วบ่ได้ซูนปากดอก <laughs> บ่ได้ถือค้างไว้เลยนะ ค่ำมาพ่อส่าง พ่อส่าง เขาว่า <laughs> เอาเหล้ามารินสู่เขากินเหล้าขาว กินเหล้าเก่ง ผู้หญิงก็ได้ เป็นว่าแม่ออก แม่ตนบางคน โอ้ย อาตมามาอยู่บ้านจิกนี่ แต่อยู่ในผีป่าช้า แม่ออกเอื้อยกับน้องเมาเหล้า จับต้นติ้วยืนโยกไปโยกมาอยู่ เมาเหล้าหลาย <laughs> กินเหล้า <laughs> ห่วย สองเฒ่านี่มักเหล้าหลายเติบตั๊วนี่วะ ผู้หญิงกินเหล้าโยกไปโยกมาอยู่ เทิงสิเคี้ยวหมากก็ปานนั้น เทิงเมาเหล้าก็ปานนั้นหั้นนะ ลาวก็สิเป็นคนมักกินหมากแนวบ่จัก ห่วยว่ะ จักตายหรือยัง คุมื้อนี้ก็ได้นะ <laughs> มันเข้าไปในสายเลือดแล้วเด้ เสียคนไปเลยนั่นแหละ บ่ว่าหญิงว่าชาย ถ้าหลงไปเสพของมันหมู่นั้นก็เสียคน เป็นผู้หญิงก็เสียตัวไปเรื่อยนะ สมัยไปทอดผ้าป่านำเขาอยู่เมืองโคราช โอ้ย เขามาแห่ต้นผ้าป่ามา มันมางามแท้อีนางนั่นวะ เฮากับผู้บ่าวไปนำผ้าป่าเนาะ ก็ฟ้อนเฟียเข้าไปเรื่อยเด้ <laughs> ฟ้อนเฟียเข้าไปเรื่อย แต่แท้ละผัวเขามาซั่นตั๊วบาด บ่แม่นผู้สาวผัวเขา โอ้ย เขาว่าอีนางมันคนงาม ได้ผัวแต่น้อย ลูกสามลูกสี่แล้วก็ยังงามอยู่นี่ เขาว่า แม่นบ่วะ เกือบมันถืกขวดผัวเขาตั๊วนี่วะ <laughs> ตัวก็เห็นว่ามันงามดีล่ะเนาะ ยังคือจั่งสาวส่ำน้อยอยู่ <laughs> เหล้าก็ยังว่าเหล้า ตาลายไปเบิดนั่นแหล้ว ผู้หญิงกินเข้าไปก็เห็นผัวเป็นเหี้ยเป็นควายไป ผู้ชายกินเข้าไปก็เห็นเมียเป็นอย่างอื่นไป น้ำเปลี่ยนนิสัยนี่ เพิ่นว่า คืออยู่ น้ำเปลี่ยนนิสัย จั่งว่าจะสิไปหาเฮ็ดมัน ผู้ใดก็สิเคยกินอยู่ตั่ว นั่งอยู่นี่ทางนี้บ่เคยกินเบิดเด้อนี่ <laughs> สิกินน้อยกินหลายก็บ่จักคือกันดอก มันมีเชื้อเด้ อยู่กับไหเหล้าโท อยู่กับถังต้มเหล้าเนาะ แม่ตึงเนาะ ซีมอยู่เรื่อยบ่ เมาถึงฟ้อนจั่งเทื่ออยู่บ่แม่ตึงเจ้า โอ้ย ผู้สาวบ้านนอกเฮาแต่กี้ ไปงานไปงานเพิ่นก็แต้เหล้าโทกันเด้เนาะ เพิ่นขอเหล้าโทมาสู่กันกินด้วยกันเด้ <laughs> ได้ม่วน โอ้ เป็นตาแซวคือกันเนาะบาด คุมื้อมันบ่กินเป็นจั่งซั้นติล่ะบาด มันกินเอาเป็นเอาตายอีหลี กินเข้าไปก็ติดคือกันกับกินหมากนี่แหละ ติดมันให้โทษ กินข้าวก็ติดคือกันนั่นล่ะ ถึงเวลานี่ก็ ห้วย อยากกินคือกันเด้อ แต่ว่าพวกข้าวปลาอาหารมันเป็นให้คุณกับร่างกาย แต่กินเป็นนั่นนะ กินบ่เป็นก็ให้โทษคือกัน ข้าวปลาอาหารก็ได้ กินหลายเกินไป กินอวดโอ้อวดอ้างว่าเจ้าของร่ำเจ้าของรวย ทั้งๆ ที่บ่มีสิกินจั่งซี้นั่นนะ ก่อให้เกิดความทุกข์ติล่ะ บาดนี้ ติดหนี้ติดสินย้อนกินก็บ่อึดบ่อยาก บางคนไปยืมเงินเขา มาจัดงานบวชให้ลูก จบงานบวชแล้วสิคืน เพิ่นว่า บ่คืนเขาก็เป็นเรื่องเป็นราวติล่ะบาด บวชหวังสิเอาเงินซอง เอิ้นคนมากินเหล้ากินยา เอิ้นคนมากินโต๊ะจีน ใส่บัตร มันก็บ่คือความคิดเจ้าของหั้นติ เห็นบ่ คนรู้จักกันเพิ่นเช่าบ้านเปิดกิจการเพิ่น ซื้อคอมแอร์เก่า ทำบุญเลี้ยงพระเท่านั้นแหละ มันเชิญหมู่มา <laughs> เพื่ออยากได้ซองเขาเด้ อยู่กรุงเทพฯ เพื่ออยากได้ซองเขา หลาย หลายเป้าหมายจะได้คนเข้าวัดก็หลายเป้าหมายคือกัน คนที่เข้ามาอยากฮู้ข้ออรรถข้อธรรมนี่มันน้อยแฮง ผู้จะเข้ามาฮู้แล้วก็ยังมากันเจ้าของไว้บ่ฮู้อีกก็มีนะ บ่รู้จัก มาวัดฟังธรรมมันบ่เห็นธรรม มาวัดกราบพระพุทธรูปก็บ่เห็นพระพุทธเจ้านะ สำคัญอยู่ในเรื่องนี้ก็ดี ถ้ามาวัด ฟังธรรม เข้าใจธรรมะ มันก็เลิกแล้ว เลิกแนวบ่ดีนั่นเด้ แนวมันเกิดขึ้นได้ง่ายเลยเด้ ติฉินนินทาว่าร้ายกล่าวโทษกัน ผูกเวรจองกรรมอาฆาตมาดกัน โอ้ มันอันตรายเด้ ถ้ามาวัดแล้วฟังเทศน์ฟังธรรม เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าตัวนี้มันเป็นโทษ เซา บ่เฮ็ด นั่นฟังธรรมเป็น เห็นธรรมแล้วบาด สิว่าบรรลุธรรมก็ได้นะ <laughs> เห็นแล้วว่าซั่นซะ เห็นแล้วโทษของมัน โทษของนินทาเป็นจั่งใด โทษของการผูกอาฆาตจองเวรกันเป็นจั่งใด เซา เพิ่นบอกโทษให้ฟังแล้วเซา คือเด็กน้อยมันกำถ่านแดงๆ นั่นแม่นบ่ ฮ้อนลวกมือมัน มันก็ทิ้งเลย ทิ้งมันบ่ใกล้อีกแล้วบาด แต่ก่อนน่ะเล่นอยู่ข้างแม่ สาวใส่อยู่เรื่อย แม่ก็ย้านแต่ลูกมือโพง เทิงดึงลูก เทิงระวังหวดเข้า บาดมันเผลอมือมันไปถืกถ่านอีก ฮ้องแจ้วเลยแหละบาด พะนามาคีบถ่านเดมันสิ มันก็แว่นน่ะ มันย้านอันนั้น ฟังธรรมะเห็นเป็นจั่งซั้นนะ เพิ่นว่าฆ่าสัตว์มันบาป เป็นโทษ เป็นอันตราย ก็เซา เซา บ่ไปใกล้ บ่ไปเฟียเลยนะ เพราะว่าพี่ว่าน้องเฮาสิเฮ็ดก็ซ่าง บ่ไปใกล้ บ่ไปเฟีย เซา บ่ไปอยู่ในเครือข่ายบาปนั่นนะ เซา เพิ่นว่าโทษของสุรามันเป็นอันตราย เสียทรัพย์ เสียสุขภาพร่างกาย เสียเครดิต เว้าหยังคนก็บ่อยากเชื่อเด้ ของ ถ้าเป็นขี้เหล้ามา เป็นบ้า บ้าขึ้นมาอีกบาด เห็นบ่ คนกินเหล้าเป็นบ้า เห็นบ่ ฮู้จักจั่งซั้นก็เซา เซาจั่งใด เฮาบ่กินก็เซา เซาจั่งใด เซายามจัดการจัดงานก็อย่าให้มันมี อย่าสิไปเอาคนกินเหล้ามาร่วมนำ ว่าซั่นซะ ถ้าเกิดมันมาทะเลาะเบาะแว้งอยู่ในงานเฮา ย้อนความเมา โอ้ย เสียหาย บ่แม่นว่าบ่กินก็ โอ้ย ไปงานเขาไปนั่งซอยเนื้อปากมันยบๆ อยู่หั่น ฆ่างัวโย่แต่รถสุกมาฟันอยู่เขียงหั่น บ่ได้กินอยู่หั่น มันก็อยู่ในเครือข่ายเบิดนั่นแหละ เห็นบ่ เวลาเขาไปจับพวกเล่นการพนัน เปิดบ่อนไก่เถื่อนจั่งซี้ พวกไปขายข้าวปุ้น พวกไปขายข้าวดอกซอง พวกไปขายไอศกรีม เขาจับไปเบิดเด้ <laughs> เขาบ่เอาไว้ จับไปเบิดนะ อยู่ในเครือข่ายนั่นนะ จั่งว่าผู้เฒ่าโบราณ ยามทอดกฐินเพิ่นเฮ็ดเป็นปริศนาไว้ เห็นบ่ ให้คนได้คิด ขึงด้ายอ้อมไว้ พวกสิไปกล่าวคำถวายกฐินนำกันก็ไปอยู่ในวงด้ายพุ้นเด้ นั่น พวกจั่งซั้น ถือว่าไปสร้างคุณงามความดีนำกัน หูแจ้งตาใสใจเบิกบาน จั่งซั้น พวกอยู่ทางนอกก็ซ่างมันนั่นน่ะ บ่อยู่ในเครือข่ายสิไปอุ่นอัวกันแล้วว่านั่นจ้ะ เฮาคือกันแล้ว ให้มันรู้จัก มาวัดคู่มื้อคู่มื้อให้มันได้ บ่มันมาวัดจนสายเป็นโตขาด สายของเขาขาดก็บ่ได้อิหยัง เคยเป็นจั่งใดก็เป็นคือเก่า คือเฮาเห็นอยู่ตั่ว บ่ว่าอยู่ไส มันเป็นจั่งซั้นนะ คันถ้าถืกใจแหน่ก็ว่าดี จะแม่นหลวงพ่อไพดี เพิ่นว่า ถืกใจเพิ่นนั่นนะ เป็นจั่งซั้น คันถ้าผู้บ่เห็นหลวงพ่อไพจักเทื่อบาด เห็นบ่ แม่ชีตุ่นลาวไปโรงพยาบาล พี่น้องเพิ่นก็ไปโรงพยาบาลด้วยกัน จักอยู่บ้านใดหรอก เห็นพี่น้องแม่ชีไปโรงพยาบาลก็มานั่งข้าง เขาว่าหลวงพ่อไพฮ้ายแท้บ่ เพิ่นว่า <laughs> เขาว่าจักผู้ใดไปโฆษณาประชาสัมพันธ์กิตติศัพท์เฮาว่าฮ้าย เขาว่าฮ้ายสิได้แม่นอยู่บ่ แม่ชี เพิ่นว่า <laughs> นั่น เห็นบ่ล่ะ บ่ฮู้จักฮอดเฮาปานใด คือมื้อเช้านี้คือกัน แม่ออกผู้หนึ่ง นิมนต์หลวงพ่อถ่าแหน่ข้าน้อย เราเห็นว่าถือถุงบักม่วง ถือถุงแล้วเฮาคิดว่าแต่เขาสิเอาหมู่นั้นใส่บาตร แล้วเราถุงบักม่วง ถุงกับข้าวไปวางไว้เทิงรถ ถือเงินมาสิใส่บาตร เฮาเลยย่างหนี บ่ปากบ่เว้านำ แต่ก่อนเว้านำห้ามบอกก็ยาก ต้องมีเหตุผลมาอ้างเฮา องค์อื่นเขาคือรับอยู่ องค์นี้เป็นหยังจั่งบ่รับ จั่งซี้นะ ช่วงหลังก็เลยบ่อธิบายนะ บ่มีโอกาส เวลาบ่เหมาะสิอธิบายก็ย่างหนีเอา เขาแล่นนำก้นบาด นิมนต์ข้าน้อย นิมนต์เนาะ บักตุ่มก็เลยบอก บอกนิมนต์ อ้าว ผู้เก่าทำนำ ถือถุงบักม่วงกับอันนั้นมาอีก ข้าน้อยก็วัดป่าคือกัน ลาวว่า ข้าน้อยลูกศิษย์หลวงปู่ศรี เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย อาจารย์อยู่วัดใดล่ะ เขาว่า โอ้ย มันลูกศิษย์ระดับใดน้อนี่ว่า ลูกศิษย์หลวงปู่ศรีบ่ฮู้จักเฮานี่ ว่าซั่นเนาะ <laughs> ข้าน้อยก็วัดป่าคือกันนั่นนะ มารอบนี้เอาอาหารมาใส่ไว้ว่า เอากับข้าวมาใส่นะ จั่งซั้นติล่ะ จักสิว่าจั่งใด เห็นบ่ สมัยไปธุดงค์ย่างจากเชียงใหม่สิขึ้นไปอำเภอสันทราย โอ้ย เขาเปิดร้านขายอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าใหม่ ก็ให้ลูกน้องแล่นนำ นิมนต์พระสิมาฉันเพล เฮาพัดฉันเช้าแล้วเนาะ ฉันมื้อละเทื่อนะ ที่ฉันเช้าฉันเพลนี่ เฮาสมมุติภาษาเว้ากันเข้าใจดอก แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า เช้าถึงเที่ยงนี่ เฮาสิฉันเวลาใดก็ได้ แต่ให้มันเป็นมื้อเดียว อย่าไปฉันหลายเทื่อ ฉันหลายเทื่อมันสิยากไทบ้านเขา <laughs> ตั้งแต่ฉันเช้าเดียวคือเฮาก็ยังยากแล้วเนาะ แม่ใหญ่ตึง <laughs> ต้มไข่มื้อละหน่วยมาก็ยาก <laughs> ลางมื้อบ่มาวัดย้อนหยัง ย้อนบ่มีหยังกินพู้นเด้ ยากส่ำใด ขนาดมื้อละเทื่อเด้นี่ ว่านั่นนะ ถ้าไปกินสองเทื่อก็ โอ้ย ถ้าพระบ่เฮ็ดนำพระพุทธเจ้าก็แม่นอยู่ หาซื้อกินเอา แล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนคลุมไหล่ย่างมาหาซื้อของนำร้านค้านำบ้านนั่นแหล้ว สมัยแต่กี้อยู่นำอุปัชฌาย์เพิ่น บิณฑบาตสุดแล้วก็รับบาตรเพิ่น มันก็เนี่ย ร้านค้าก็อยู่ติดกับกำแพงวัด แล้วก็เลาะเอาหั่น ซื้อแหนมแหน่ ซื้อนึ่งไข่ข้าวแหน่มา <laughs> พอได้กินนำลาว <laughs> สิว่าจั่งใดเนาะ พระคุมื้อมันก็บ่ยาก เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดนำพระพุทธเจ้าได้เห็นบ่ คือแม่ออกเพิ่นบอกให้ฟัง ถ้าหลวงพ่อบ่อยู่แล้วเอาแล้ว โทรสั่งแกร็บพุ้น เอาอาหารมาส่งอยู่กุฏิพุ้น ไปมาบาดว่าให้กัน บาดเครียดให้กัน กำลังสิออกบิณฑบาต ฟัดกันหั่นตั๊วบาด ศิลปะมวยไทยก็ขึ้นมาเท่านั้น <laughs> สำคัญอยู่เด้นี่ เรื่องนี้ก็ได้นะ มันก็มีหั่นล่ะ อยู่นำกันส่วนหลาย เห็นบ่ หมอหนึ่งมาอยู่นำแต่กี้ โอ้ย มันก็เอาปลากระป๋องให้หมา มันก็สิคิดอยากบ่จัก ใครอยู่มันก็ยังคิดเห็นเวลาการกินอยู่ มันบ่กินยามวิกาล ยามเช้ามาแต่บิณฑบาต มันบอกเณรน้อยเอาปลากระป๋องไปถวายมันอยู่กุฏิ มันเปิดปลากระป๋องกินเป็นโตเลย <laughs> มันเห็นหมากินยามค่ำ มันคิดอยากนำหมาบ่จัก คือเด้งครั้งพุทธกาลเห็นบ่ ขอทานมา เข้าไปในศาลาฟังเทศน์ หมามันมานอนอยู่ใต้ธรรมาสน์ โอ้ย เกิดเป็นหมามาดีแท้เนาะ กินอิ่มนอนหลับ พอได้คิดจั่งซั้นลาวพันตาย ตายมัน จิตมันได้ผูกอยู่กับหมา ก็เลยไปอยู่ในหมาตัวนั้น ก็เป็นหมากำลังมีท้องพอดี ไปเป็นลูกหมาเลย คิดเบิ่งติล่ะ คิดไป เคยย่างกายควายอยู่บ่ แม่ตึง ย่างกายงัว โอ้ย เขาสำบายแน่ งัวกูเบิดนี่ คิดไปเลย บ่จักผู้เอาหญ้ามาให้กิน บ่จักผู้เอาอาหารมาให้กิน ถึงเวลาก็เอาน้ำมาให้กิน ถ้ามันแวบไปตอนนั้นสิไปอยู่ในท้องงัวเด้ <laughs> พิจารณาเบิ่งนะ เจ้า ของม่วนบ่นี่นะ ระวังดีๆ นะ ฟังธรรมะ ฮู้จักเอาไปเฮ็ดใช้ในเจ้าของเด้ มันสิเกิดประโยชน์ ถ้าเฮาบ่เฮ็ด เอาไปใช้ เอาไปทำ ก็ฟังไปซื่อๆ นั่นติ บ่ฮู้จักอิหยัง นะโมตัสสะซื่อๆ ก็บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน บ่ฮู้จักน้อมจิตน้อมใจเข้าไปหาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ฟังจักเพิ่นเทศน์ให้ไผฟัง จักเพิ่นเทศน์สอนผู้ใดก็บ่จัก คือมีแม่ใหญ่หนึ่ง ลาวก็สิไป ลาวยังบ่คู่มื้อนี่ โอ้ คนทางพิบูลเพิ่น หลวงพ่อลาวก็ยามลาวไปงานนั้นงานนี้ แม่ออกลาวสิไปนำรถ แม่ใหญ่น่ะก็สิเป็นผู้ดูแล เก็บเงินเก็บทอง ซื้อนั่นซื้อนี่ ชวนหมู่ไปนำ บัดยามหลวงพ่อได้ขึ้นเทศน์ ลาวเพิ่นออกหนีจากศาลา ลาวเพิ่นไปเห็นพอดีมื้อนั้น ห้วย หลวงพ่อเจ้ากำลังสิเทศน์ เจ้าก็ออกมาละยาย โอ้ย ออกมาแล้วข้าน้อย แล้วก็เทศน์ความเก่านั่นละ แน่ <laughs> หลวงพ่อข้าน้อย แล้วก็เทศน์ความเก่านั่นละ ลาว แน่ พวกไก่เกลือกินด่างบาด <laughs> บ้านเลี้ยงคั่งย่อมผ้าบ่แดง โบราณเพิ่นว่า บ้านใกล้ท่าบ่มีน้ำสิกิน เป็นจั่งซั้น เพิ่นก็เทศน์ความเก่านะข้าน้อย <laughs> สิไปเทศน์ความใดล่ะ ก็บ่เทศน์ความเก่านะ ชาติเกิดเป็นทุกข์ ชาติแก่เป็นทุกข์ ชาติตายเป็นทุกข์ ทนตัว มันก็เท่านี้ทนตัว เข้าไปถึงสุดแต่มันละ ที่มันปรุงกันไปเทศน์เรื่องนั้นเรื่องนี้ อันนั้นอันนี้ อธิบายกันควักไขว่ไปหมดคู่มื้อนี่ โอ้ย เว้าไปตามกิเลสมโนความคิดเจ้าของซื่อดอก ผู้เพิ่นฮู้จักเพิ่นบ่ได้เว้าไปหลายดอก เกิดเป็นทุกข์ ตายเป็นทุกข์ เท่านั้นแหล้ว ฟังก็ติล่ะ เฮาเกิดเป็นทุกข์บ่บัดคู่มื้อนี้ ฮะ <laughs> บ่ว่าพระว่าโยม บ่ว่ากรรมฐานบ่กรรมฐานดอก โยมนี่ก็มีคือกันนะกรรมฐาน มีผู้ใดบอกจักเทื่อว่าเฮานี่คลังกรรมฐานตั๊ว ผมมีอยู่บ่ผม ขนมีอยู่บ่ขน หนังมีอยู่บ่หนัง กระดูกมีอยู่บ่กระดูก เล็บมีอยู่บ่เล็บ กระดูกก็คือฟันนั่นเด้ นั่นแหละกรรมฐาน เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นั่นเห็นบ่ มันสิอยู่ไสกรรมฐาน บ่แม่นว่ามันโกนเหลือง บ่แม่นห่มเหลืองโกนหัวคือหลวงพ่อไพนี่เป็นกรรมฐานเด้ หมู่เจ้านี่ก็กรรมฐานคือกัน หมู่เจ้าบ่เบิ่งจักเทื่อซื่อนี่ มีผู้ใดบอกเจ้า ถ้าอธิบายให้ฟัง สมมุติ เธอจงเอากรรมฐานไปพิจารณาเถอะ อนุโลมปฏิโลม กลับไปกลับมากรรมฐาน เฮานี่ล่ะคลังกรรมฐาน เบิ่งติล่ะผม เบิ่งหนังเข้าไป เพ่งหนังเข้าไป เห็นฮอดกระดูกแอะแจะพุ้นตั๊ว มีอิหยังล่ะ เบิ่งมันเข้าไปติล่ะบาด โอ้ย มันสิฮู้จักอิหยัง แต่ว่าบ่บอก คันบอกแล้วก็บ่เอา ก็ไปหลงอยู่นำหมู่นั้นติล่ะ หลงอยู่นำหนัง หลงอยู่นำฟัน หลงอยู่นำผมหมู่นั้นติล่ะ ยอม น่ะก็บ่ยอม ยืดไปดัดให้มันหยิก <laughs> ผู้ผมยืดก็อยากหยิก ผู้ผมหยิกก็อยากยืดอยู่หั่น มีฮอดต่อผมพุ้นคุมื้อนี้ ใส่ขนตาสิเอางอนปานใด นั่น เห็นบ่ หลงมันปานนั้นเนาะ หลงนำขนก็ปานนั้นพุ้นน่ะ สิว่าจั่งใด เอามันหลงปานนั้น อันนั้น เอา ขนคิ้ว เพิ่นว่าอยากให้คิ้วถาวร ว่าเฮ็ดต่อขนคิ้ว ต่อขนตา ขนมันนี่เพิ่นอยากให้มันงาม อยากให้มันยาว ขนขี้แฮ้เพิ่นยิงขึ้นดกอยู่ <laughs> บาดบ่อยากให้มันมี บาดนี้ ไปฆ่าออก บาดนี้ ขนหน้าแข้งก็บ่อยากให้มันมี เพิ่นว่า เป็นผู้หญิงบ่มีขนหน้าแข้ง เพิ่นว่า ไปดึงออก ไปถอนออก ไปจี้ออก ขนาดนั้น เห็นบ่ล่ะ แนวเจ้าของบ่มัก ไปจั่งซั้นเด้ คือเว้าให้ฟังจั่งซี้ล่ะ คันบ้งย้าน โอ้ย จะแม่นเพิ่นย้านบ้ง <laughs> บ้งแปม บ้งนั่น บ้งนี่ เพิ่นย้าน ว้าย แมงบ้ง ว้าย ย้าน นักขี้กระเดียม เพิ่นว่า <laughs> มันตัวม่อนมันกินอยู่บาดนี้ แมงบ้งก็ได้นั่นน่ะก็ได้นั่น <laughs> หันชื่อม่อนบาด บ่ได้ชื่อบ้งบาดนี้ เลี้ยงเป็นกระด้งกระด้งพุ้น หาใบม่อนมาให้มันกินอยู่พุ้นบาดนี้ แม่นบ่ล่ะ หนอนคือกันนั่นน่ะก็ได้ แมงบ้งคือกันนั่นน่ะก็ได้ ไปหาต่ออยู่นำใบกล้วยพุ้นนั่น เอามาจี่ เอามาคั่วกินบาดนี้ ไปหาขุดอยู่นำโพนพุ้นบาดนี้ นั่นน่ะ ไง่นำกุจีพุ้นบาดนี้ เห็นบ่ล่ะ มันแนวเจ้าของยักษ์ อันแนวเจ้าภาษาชื่อใหม่เพิ่นบ่ย้านมัน อันเดียวกันนั่นล่ะ คือคนนี่ล่ะ คนนี่ล่ะ มันเป็นโจรเป็นขโมยก็คนนี่ล่ะ มันเป็นครูเป็นตำรวจก็คนนี่ล่ะ สิไปทางใดล่ะ เป็นยักษ์เป็นเปรตก็คนนี่ล่ะ มีอยู่บ่ มึงอย่าไปป่าเด้อ ผีควายเฒ่ามันหลอกคนอยู่หั่น บ่แม่นหรอก มีแต่ผีบักนั่น ผีบักนี่ตัวหลอกคน แสดงว่าคนน่ะตายไปเป็นผีไปหาหลอกคนที่ก็ซั่น น่ะ คนเฮามันสิมีอีหยังล่ะ เอา ตัวสมมุติอยู่นี่ล่ะ อ้าว เว้าให้ฟังไปซั่นละ